สวัสดีครับลุงป้าเอาสุขสุขคนครับป้าครับมาให้มาหน้าเบิ่งเขาเบิ่งน้ำซะก่อนหลังจากดำให้ดำหน้าแล้วเนาะนะครับ
บรรยากาศนะครับริมทางนะครับแต่กี้เป็นไร่เป็นนาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเรือนเป็นซานเบิดครับพี่น้องนะครับ ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ ยับย้ายสาขายับย้ายใช้สอยมาปลูกเรือนปลูกซานอยู่ดินอยู่ดอนอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ลัดไปทางบ้านดอนใหญ่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับสวนเสือตระการพืชผลนะครับนี่ล่ะครับนาบักหลาก็อยู่ข้างหลังนี่ล่ะ อ่าแต่ว่าคันมาทางบ้านดอนใหญ่ต้องข้ามหนทางแหน่จักหน่อยครับพี่น้องตีไฟเลี้ยวเข้านะครับอยู่ซอยสุดเลยครับอยู่ซอยสุดของสวนเสือตระการพืชผลครับทางเข้านี่ก็ยากลำบากแหน่จักหน่อยนะครับเป็นทางขี้ตมเนาะเป็นทางหินแหน่ทางขี้ตมบ้านเรานี่ล่ะครับพี่น้องช่วงนี้หน้าฝนนี่อาจสิเที่ยวยากแหน่จักหน่อยครับนะครับหน้าแล้งหน้าหยังก็พอได้ไปได้มาอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่กี้จะเข้าทางหัวสวนเสือเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดทางสองทางครับนะครับเข้ามาทางใต้จะเข้าตรงไปเลยครับพี่น้องนะครับอ้าวให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ แล้วจะเห็นสามแยกนะครับใต้สวนเสือเนาะพี่น้องเนาะให้ตรงไปเลยครับตรงอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนครับบ่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเข้าไปประมาณนะครับห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่ล่ะนะครับผมก็สิฮอดนาบักหลาหมอลำสุริยามาลัยทองครับยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องมิตรหมอแคนพี่น้องแฟนหมอลำนะครับ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายสุขุสุคนเด้อมาทางพี่นะครับมาเยี่ยมมายามครับมีหม้องต้อนรับครับมีห้องมีหม้องนอนนะครับไฟฟ้าน้ำมีครบเบิดนี่ครับเถียงใหญ่นะครับอ่าเถียงนาใหญ่นะครับผมเนี่ยสิเป็นเถียงนาน้อยนะครับไปนั่งเล่นนั่งหัวกันครับเบิ่งบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับพี่น้องช่วงนี้หน้าไร่หน้านานะครับหลังจากหว่านข้าวดำไร่ดำนาเรียบร้อยครับประมาณสองอาทิตย์ก็เลยได้มีโอกาสครับมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับมื้อนี้เนาะนะครับถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับข้าวงามงามพี่น้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับพ่อฮักแม่ฮักที่มาดำซอยเนาะขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้กำลังเชียร์กำลังใจครับว่าบักหลาสิพาย่างลงไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศไร่นาสาโทครับนี่จะเป็นไร่ข้าวหว่านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ดอกไม้ดอกธรรมชาติก็ออกอุดมสมบูรณ์ครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับนี่จะเป็นไร่ดำครับพี่น้องนะครับสิลงส่วนมากสิลงข้าวเจ้าหลายนะครับเฮ็ดข้าวเจ้าหลายครับเฮ็ดข้าวเหนียวนี่ไร่ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับบรรยากาศข้างๆก็สิเป็นนะครับสวนยางของคุณอาเนาะนะครับน้องของพ่อผมนี่ล่ะนะครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาข้าวครับเพิ่นเฮ็ดไร่ยางไร่มันเนาะ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องมาไร่มายานายามใดก็คิดฮอดคิดฮอด นะครับ สมัยเป็นเด็กน้อย โอ้ย แต่กี้นี่ม่วนหลายครับพี่น้องครับ บ่มีทุกข์มีโศกหยังครับ ใหญ่ขึ้นมาจั่งรู้ว่าภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายแนวที่ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เขียวงามครับ รู้สึกว่าปีนี้คือสิได้กินได้อยากอยู่ดอก ลงดำเองก็ยังว่านะครับ เบิ่งธรรมชาติ เสียงกบเสียงเขียด นอนฟังเสียงฝนครับ ช่วงนี้หน้าฝน โอ้ หาไสบ่ได้แล้วครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนานะครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราครับ เอาให้เบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง บรรยากาศรอบข้างครับ ธรรมชาติแล้วก็สิไปเล่นนำหลานเนาะบัดนี้เนาะ เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบักหลาเบิ่งหยัง หลาเบิ่งหยัง อืม ว่าไง
ความสุขเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับ นี่ล่ะอยู่กับลูกกับหลานก็จั่งซี้
อืม ได้ ไป
หลานก็อยากตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
เฮ้ยเห็นกล้องบ่ เอ๊ะ เห็นกล้องบ่ เอ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพจบักหลาในเด้อครับนะครับ Facebook ครับหนุ่มลังซิ่งสุริยามาลัยทองครับพี่น้องจะพ้อๆกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากไว้นะครับอ้อมอกอ้อมใจกันแล้วกันขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ